ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่วิลล่าสุขุมวิท 24 นะคะ วันนี้มากินอาหารเป็นแบบฮ่องกง ชื่อร้าน คิงพาเลทคอนจี&นู้ดเดิ้ลบาร์ วันนี้มาดูเมนูที่สั่งกันบ้างเริ่มต้นด้วยอันนี้เลย นี่ เห็นไหม อันนี้ เขาเรียกว่า ข้าวหน้าหมูแดงไข่เค็ม เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่าใช้ได้ไหม นี่ เป็นอาหารแบบประมาณ ฮ่องกงนิดนึงอะไรแบบเนี้ย ร้านนี้เหมือนกับ ออกรายการเยอะด้วยนะ มีหมึกแดงเขาชวนชิมด้วยนี่ชิมกันเลย หมูแดงเขาก็จะแบบ นุ่มหอม ไม่หวานมาก จะออกเค็มๆหวานๆแต่หวานน้อยๆพอใช้ได้ค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบแบบว่าออกแนวแบบหวานๆเดี๋ยวมาชิมไข่เค็มด้วยดีกว่า ดูซิว่าเข้ากันไหม กับไข่เค็มด้วย พอกินไข่เค็มอร่อยดีนะ ไข่เค็มมันเค็มดี ใช้ได้ใช้ได้นะ โอเค จบไปหนึ่งอย่าง อันนี้เป็นเมนู อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าอะไรนะ บะหมี่เนื้อ สดาจะให้ดูแต่ว่าสดากินไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อ เส้นหมี่แบบเป็นฮ่องกงเลยอะเส้นแบบเล็กๆ แล้วก็จะมีแบบเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋น ถ้าเกิดเป็นใครทานเนื้อก็ลองสั่งได้ แฟนสดาลองชิมแล้วบอกพอใช้ได้ ต่อมาเป็นเมนูโจ๊ก เป็นเมนูแนะนำนะ อันนี้จะเป็นโจ๊กฮ่องกงเลย คือเป็นโจ๊กหมู เขาก็จะมีแบบนี่ โอ้ดูตับดิ ตับชิ้นใหญ่มาก ชิ้นแบบใหญ่เวอร์ แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไร กระเพาะปลา เอ้ย ไม่ใช่อะไรนะ กระเพาะปลา เอ้ย ไม่ใช่ กระเพาะหมู โอ๊ย พูดผิด กระเพาะหมู แล้วก็ มีหมูเป็นชิ้นๆ แล้วอุ้ย แล้วก็นี่หมูสับ เป็นก้อน แล้วก็มี ไส้อ่อน เดี๋ยวจะลองมาชิมเลยว่ารสชาติอร่อยไหม ร้อน คือแบบ เขาทำอารมณ์คล้ายๆแบบที่ฮ่องกงเลยอะ รสชาติมันจะนัวๆแบบว่า จืดๆ หอมๆ แต่อร่อยมาก เดี๋ยวจะลองมาชิมตัวหมู คือโซดา ชอบทานโจ๊กที่ไม่มีกลิ่นไหม้นะ บางที่จะมีกลิ่นไม่ไหม้แบบ เตาถ่านจะไม่ค่อยชอบ นี่มาชิมตัว หมูเด้งมัน ร้อนอะ หมูแบบเด้งเลยอะเป็นดึงๆเลยอะปกติแบบนี้มันจะเป็นหมูสับใช่ไหมแต่ที่เนี่ยเป็นหมูเด้งเลย เดี๋ยวจะลองมาใส่ ซอสดูบ้างว่า หมูตับแบบ อันนะ อุ้ยตับแบบเด็ดมาก ชิมกัน เดี๋ยวจะลองมาชิมตับแล้วจะไปแล้วนะ อุ้ยแบบ เลิศนะใช้ได้นะใช้ได้เลยอะถ้าคนชอบอารมณ์แบบจีนๆฮ่องกงหน่อย อ่ะ ตับก็แบบ เด้งดึงนุ่มหอมมาก เขาบอกว่าตับอร่อยมาก แบบ ไม่สุกมากกำลังดีอะเลิศอะ โอเคเดี๋ยวจะไปกินต่อแล้วนะไปก่อนแล้วบ๊ายบายใครมาอย่าลืมมานะ วิลล่าสุขุมวิท24ไปแล้วบ๊ายบาย